ตกดึกสงัดบารอนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงฝีเท้าม้าและเสียงผู้คนพูดคุยดังตลบไปทั่วปราสาทแต่เมื่อลงไปดูแล้วกลับไม่พบสิ่งใดนอกจากความว่างเปล่า และกลิ่นอายวิญญาณที่ลอยมาตามสายลม ถ้าพูดถึงหอคอยแห่งลอนดอนเนี่ยนะครับเราก็รู้กันดีนะว่าเป็นปราสาทที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความหลอนและน่ากลัวที่สุดในเมืองหลวงของอังกฤษเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าในส่วนตำแหน่งของบ้านผีสิงที่เฮี้ยนที่สุดในอังกฤษนั้นเห็นทีจะไม่พ้นบ้านหลังนี้นะครับบ้านเลขที่50หรือว่าทาวน์เฮาส์หมายเลข50ที่เบอร์กลีย์สแควร์ย่านเมแฟร์ ทาวน์เฮาส์หมายเลข50หลังนี้มักจะเกิดเรื่องสยองขวัญกับผู้อยู่อาศัย หลายคนเสียสติหลังจากการมาอยู่และอีกบางส่วนถึงขั้นเสียชีวิตณที่แห่งนี้ ผู้คนเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของสิ่งเร้นลับบางอย่างในทาวน์เฮาส์ที่ไม่อาจจะพิสูจน์ได้ ถึงขนาดที่ว่าในยุคยุคหนึ่งเคยมีป้ายติดเตือนไว้หน้าบ้านเลยว่าที่แห่งนี้ไม่เหมาะกับคนใจเสาะ ทาวน์เฮาส์หมายเลข50หลังนี้เนี่ยสร้างขึ้นในยุคคริสตศตวรรษที่18เป็นทาวน์เฮาส์4ชั้นทรงสวยงาม มีสถาปนิกหลายคนร่วมกันออกแบบไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมเคนอเล็กซานเดอร์มันโรและโรเบิร์ตอดัม หลังจากสร้างเสร็จเนี่ยก็ถูกใช้เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนมานักต่อนักเลย เจ้าบ้านที่มีชื่อเสียงก็เช่นนายพลโรเบิร์ตไคลฟ์และจอร์จแคนนิงอดีตนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักร ในช่วงยุคแรกๆที่ตึกนี้ก่อสร้างเสร็จผู้คนในละแวกนั้นมักจะเห็นร่างเงาของหญิงสาวยืนกรีดร้องอยู่บนระเบียงก่อนจะตกลงมาแล้วหายไปเป็นอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นอาจจะเป็นวิญญาณของอเดลีนหญิงสาวที่กระโดดระเบียงหนีลุงผู้โหดร้ายก็เป็นไปได้ นอกจากนี้ยังมีเสียงแปลกๆที่ดังมาจากเฟอร์นิเจอร์ในบ้านและแสงสีส้มที่ปรากฏในห้องใต้หลังคาในยามวิกาล เหล่านี้ยังคงเป็นเรื่องที่ขนหัวลุกเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับเรื่องที่แอดจะเล่าในต่อไปนี้ ราวๆปี 1840 เซอร์โรเบิร์ตวาบอยคุณนายหนุ่มผู้คึกคะนองนะครับได้รับคำท้าจากเพื่อนของเขาในการพิสูจน์ผีที่บ้านเลขที่50หลังนี้โดยจะต้องไปนอนในห้องใต้หลังคาที่มีประวัติอย่างโชกโชนและเงื่อนไขก็มีอยู่ว่าเซอร์วาบอยสามารถพกได้แค่ปืนหนึ่งกระบอกและกระดิ่งสำหรับสั่นเรียกคนรับใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้น ทุกอย่างเริ่มต้นในยามราตรีของคืนคืนหนึ่ง ในช่วงโพล้เพล้ทุกอย่างยังคงปกติดีจนกระทั่งตกดึกสงัดความเงียบก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงปืนและเสียงกระดิ่งที่สั่นอย่างต่อเนื่อง เหล่าเพื่อนๆและคนรับใช้ต่างสะดุ้งตื่นและรีบรุดไปยังห้องใต้หลังคานั้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปดูนะครับก็พบกับร่างไร้วิญญาณของท่านเซอร์นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพผิดรูป ในมือเนี่ยกำปืนไว้แน่นและตรงกำแพงก็มีรอยลั่นไกหลายนัดราวกับรัวยิงด้วยความตกใจกลัวอย่างสุดขีด นอกจากสิ่งที่พบในห้องนั้นแล้วนะครับก็ไม่พบกับสิ่งใดที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตของเขาเลย นับเป็นคดีปริศนาคดีแรกที่ทิ้งไว้ในบ้านเลขที่50หลังนี้นะ ต่อมาในปี 1859 โทมัส ไมเยอร์ เจ้าของบ้านคนใหม่ได้เข้ามาพักอาศัยในบ้านเลขที่50หลังนี้ ก่อนจะเริ่มมีอาการทางจิตในช่วงปี 1870 มีข่าวลือนะครับว่าเขาเลิกกับภรรยาจึงประชดรักด้วยการใช้ชีวิตสวนทางธรรมชาตินอนในตอนกลางวันและใช้ชีวิตในตอนกลางคืน นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาได้พบเจอกับบางสิ่งบางอย่างในยามราตรีจนถึงขั้นเสียสติ และเสียชีวิตในที่สุด หลังจากการเสียชีวิตของไมเยอร์ทาวน์เฮาส์ก็ได้ถูกทิ้งร้างก่อนจะถูกครอบครองโดยครอบครัวเศรษฐีรายหนึ่ง ในปี 1879 นิตยสารเมแฟร์ได้ตีพิมพ์เรื่องราวของสาวใช้ครอบครัวเศรษฐีที่เสียชีวิตอย่างลึกลับหลังจากเข้าไปในห้องใต้หลังคาของบ้านเพื่อเตรียมห้องสำหรับกัปตันเคนฟิลด์คู่หมั้นลูกสาวคนโตของเศรษฐี โดยก่อนที่สาวใช้จะสิ้นใจเธอเอาแต่พึมพำว่า อย่าให้มันแตะตัวฉัน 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 หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ผ่านไปไม่นานกัปตันเคนฟิลด์ก็ได้ขออาสาพิสูจน์สิ่งเร้นลับที่ฆ่าชีวิตสาวใช้ไปโดยขึ้นไปในห้องใต้หลังคาของบ้านรวมกับปืนหนึ่งกระบอก ซึ่งก็เป็นไปตามท้องเรื่องนะครับคือไม่มีรายงานว่าพบเจอวิญญาณในสิ่งแปลกปลอมใดๆ นอกจากศพของกัปตันที่นอนเสียชีวิตอยู่หน้าประตูห้องโดยไม่รู้สาเหตุ จากคำบอกเล่าของจอร์จแคนนิงอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษและลอร์ดจอร์จลิตเทิลตันขุนนางผู้ที่เคยอยู่และเคยพิสูจน์ผีในบ้านหลังนี้ได้ให้การเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าทุกส่วนของบ้านเลขที่50ล้วนอยู่อาศัยได้หมด เว้นแต่ห้องใต้หลังคาที่อาจจะเสี่ยงหน่อย โดยหลังจากปี 1879 หลังการเสียชีวิตของกัปตันเคนฟิลด์ครอบครัวของเศรษฐีก็ได้ย้ายออกไปทิ้งให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านร้างตลอดมาไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้ามาอยู่อาศัยเนื่องด้วยชื่อเสียงอันกระฉ่อนของบ้าน จนกระทั่งช่วงคริสต์มาสในปี 1887 หนุ่มกะลาสีเรือ2คนเอ็ดเวิร์ด บรันเดนและโรเบิร์ต มาร์ตินจากเรือ HMS Penelope ได้แอบเข้ามาพักในบ้านหลังนี้โดยพักอยู่ที่ชั้น2ตกดึกสงัดคืนนั้น มาร์ตินได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากนอกห้องจึงเปิดประตูออกไปดูก่อนจะพบกับบรันเดนกำลังวิ่งหนีบางสิ่งจากตรงบันได ด้วยแสงอันริบหรี่ทำให้มองเห็นไม่ถนัดนักแต่ก็พอจะเห็นได้ว่าสิ่งนั้นมีกิ่งก้านสาขายั้วเยี้ยราวกับหนวดปลาหมึกกำลังคืบคลานเข้ามาหาพวกเขาทั้งสอง มาร์ตินรีบวิ่งออกจากบ้านไปตามคนมาช่วยและกลับมาในอีกไม่ช้า สภาพบ้านในตอนนี้คือปกติ มืดและเงียบสงัด มีเพียงร่างของบันเดนนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน ซึ่งคาดว่าน่าจะตกลงมาจากชั้นบน แต่ไม่รู้ว่าถูกโยนลงมาหรือว่ากระโดดลงมาเองกันแน่ แต่ที่แน่ๆเลยคือไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้ามาในทาวน์เฮาส์หลังนี้อีกเลย จนกระทั่งตัวแทนจำหน่ายหนังสือโบราณจากบริษัท Max Bros ได้มาตั้งสำนักงานที่ทาวน์เฮาส์อาถรรพ์หลังนี้ ก็ไม่ปรากฏข่าวการพบเจอสิ่งลี้ลับใดๆอีกเลย ปราสาทเพนแคทหรือปราสาทฟาวเทนฮาวสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องพิศวงลึกลับ ตั้งอยู่ใกล้นครแฮดดิงตันโลเทียน สกอตแลนด์ เป็นอีกหนึ่งปราสาทนะครับที่มีความเก่าแก่มากในภูมิภาคนี้ มันถูกสร้างขึ้นราวๆต้นคริสตศตวรรษที่ 16 และได้รับการต่อเติมเสริมแต่งตามยุคตามสมัยเสมอมา ด้วยกาลเวลาที่เคลื่อนผ่านทำให้ตัวปราสาททรุดโทรมลงไป แต่สิ่งที่ไม่แผ่วไปตามกาลเวลาคืออาถรรพ์พิศวงที่ยังคงปรากฏให้ผู้คนที่อยู่อาศัยได้อกสั่นขวัญแขวนทุกรุ่นไป ชาวบ้านหลายคนต่างเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า ขณะที่อยู่ในปราสาทหลังนี้มักจะได้ยินเสียงผู้คนลงฝีเท้าหนักๆ ทั้งที่ไม่มีใครเดินลักษณะเช่นนี้เลยในบ้าน หรือเสียงคร่ำครวญที่ดังโดยไม่มีที่มาที่ไป อีกทั้งยังพบว่าประตูซึ่งลงกลอนไว้อย่างแน่นหนา มักจะเปิดในทุกๆเช้าอย่างน่าประหลาดใจ ทั้งที่ไม่มีใครไปเปิดเลย และยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เด็กน้อยไม่กล้าที่จะนอนคนเดียว ไม่ว่าเขาจะอยู่มานานแค่ไหนก็ตาม ตามตำนานเก่าแก่ได้ระบุไว้นะครับว่าเดิมทีปราสาทแห่งนี้เป็นของตระกูลแม็กเวล ก่อนจะถ่ายโอนกรรมสิทธิ์ไปยังตระกูลค็อกเบิร์น และเมื่อจอห์นค็อกเบิร์นอดีตเจ้าของบ้าน ลงมือปลิดชีวิตจอห์นเซตันผู้เป็นญาติด้วยความโมโห ส่งผลให้วิญญาณของสเตตันวนเวียนอยู่ในปราสาทด้วยความเคียดแค้น ซึ่งเมื่อจอห์นค็อกเบิร์นเสียชีวิตลง วิญญาณของเขาก็ได้อยู่ชดใช้กรรมณปราสาทแห่งนี้เช่นกันตราบนานเท่านาน ในปี 1635 เซอร์จอร์จค็อกเบิร์นแห่งออมิสตันได้ขายปราสาทและที่ดินให้กับตระกูลพิงเกิล ก่อนที่ตระกูลพิงเกิลจะขายให้กับตระกูลลัวเดอร์ในเวลาต่อมา หนึ่งในสมาชิกตระกูลเซอร์จอห์นลัวเดอร์ ลอร์ดฟาวเทนฮาวได้รับการแต่งตั้งเป็นบารอนเนตในปี 1688 ได้ฟื้นคืนปราสาทแห่งนี้ให้มีสีสันมากขึ้น และใช้เป็นที่อยู่อาศัยของลูกหลานในตระกูลมาหลายชั่วอายุคน ก่อนที่ปราสาทจะถูกขายให้กับศาสตราจารย์โฮเบิร์นและภรรยาในปี 1923 ในวันคริสต์มาสปีนั้นเอง ขณะที่ครอบครัวโฮเบิร์นกำลังฉลองค่ำคืนคริสต์มาสกันอย่างอบอุ่น อยู่ๆตราประจำตระกูลที่เอียงอยู่ก็กลับมาตั้งตรงเองซะอย่างนั้น สร้างความงุนงงให้กับสมาชิกในครอบครัวที่เห็นเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างมาก ตลอดเวลาที่ครอบครัวโฮเบิร์นอาศัยอยู่ในปราสาท พวกเขามักจะพบเจอกับเรื่องพิศวงแปลกๆ ทั้งผ้าปูที่นอนในห้องบรรทมของกษัตริย์ชาร์ลถูกจัดให้ตึงเอง ห้องน้ำที่เปียกในทุกๆคืนโดยไม่มีคนใช้ เสียงเคาะ เสียงเรียก ไปจนถึงเสียงฝีเท้าที่เดินไม่หยุดในบางคืน สร้างความหวาดกลัวไม่ใช่น้อย ไหนจะเตาผิงที่มักจะมีบางอย่างโผล่ออกมาจากข้างใน เหล่านี้ล้วนได้รับการเตือนจากตระกูลลัวเดอร์ที่ขายปราสาทให้ แต่ศาสตราจารย์โฮเบิร์นก็ยังคงยืนยันที่จะเป็นเจ้าของปราสาทอยู่ อีกตำนานโด่งดังก็เล่าว่าอเล็กซานเดอร์แฮมิลตันขอทานประจำหมู่บ้านได้มาขอทานที่ปราสาทเพนแคสแต่ถูกเจ้าของบ้านขับไล่ไสส่งอย่างไม่ไยดี ด้วยความโกรธแค้นเขาจึงแอบมาที่ปราสาทในคืนคืนหนึ่ง และลงมือมัดด้ายสีน้ำเงินซึ่งเป็นศาสตร์มืดอย่างหนึ่งไว้ที่ประตูบ้าน ต่อมาไม่นานเลดี้ออมิสตันภรรยาเจ้าของบ้านและลูกสาวคนโตก็เสียชีวิตอย่างปริศนา ผู้คนแถวนั้นก็ได้รายงานว่าเห็นแฮมิลตันมาทำตัวลับๆล่อๆที่ปราสาทก่อนที่สองแม่ลูกจะเสียชีวิต เขาจึงถูกนำตัวขึ้นศาลไต่สวน และยอมรับว่าใช้เวทมนต์สาปแช่งครอบครัวนี้จริง เป็นผลให้แฮมิลตันถูกประหารชีวิตข้อหาใช้เวทมนต์ที่แคสเซิลฮิลล์ในเอดินบะระ ว่ากันว่านะครับวิญญาณของเขายังคงวนเวียนอยู่ด้วยความอาฆาตณปราสาทแห่งนี้ อีกหนึ่งห้องที่ได้รับการขนานนามว่าเฮี้ยนที่สุดในปราสาทหลังนี้ คือห้องบรรทมของกษัตริย์ชาร์ลที่2ที่เจ้าบ้านมักจะได้ยินเสียงฝีเท้ามากมายราวกับคนยืนเบียดเสียดกันอยู่ในห้อง หรือไม่ก็เสียงเฟอร์นิเจอร์ที่เคลื่อนย้ายเอง นอกจากนี้ยังมีวัตถุบางอย่างที่ได้รับการยกย่องให้เป็นวัตถุผีสิงประจำปราสาทหลังนี้ นั่นก็คือเตียงบรรทมของกษัตริย์ชาร์ลที่1ที่ถูกตกแต่งด้วยหน้ากากมรณะจำลองของพระองค์ ซึ่งลูกศิษย์ของศาสตราจารย์โฮเบิร์นได้มอบให้เป็นที่ระลึกไว้ โดยมีเรื่องเล่าว่าเจ้าของบ้านมักจะได้ยินเสียงคนขยับตัวไปมาบนเตียง ทั้งที่รู้ดีว่าในห้องนั้นไม่มีใครอยู่แน่ๆ และสมาชิกครอบครัวทุกคนก็รวมตัวกันอยู่ที่ห้องชั้นล่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน ปราสาทขุนนางศักดินาเก่าแก่อันมีเอกลักษณ์หลังนี้ตั้งอยู่ในนอร์ทชัมเบอร์แลนด์ประเทศอังกฤษ คาดว่าถูกสร้างขึ้นราวๆคริสตศตวรรษที่ 11 เพื่อใช้เป็นที่พักอาศัยของตระกูลเฟเธอร์สโตนฮอกตั้งแต่สมัยราชวงศ์นอร์มัน ยาวไปถึงคริสตศตวรรษที่ 17 ตัวปราสาทมีการต่อเติมเสริมแต่งและมีการเปลี่ยนมือเจ้าของไปนักต่อนักตามยุคตามสมัย ในช่วงปี 1330 ตัวหอคอยสไตล์ยุคกลางถูกสร้างเสริมเพิ่มเข้าไปตามคำสั่งของโทมัส เดอ เฟเธอร์สโตนฮอกก่อนจะถูกส่งต่อไปถึงมือลูกหลานหลายชั่วอายุคน ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 หลังจากอาบิเกล เฟเธอร์สโตนฮอกเสียชีวิต ตัวปราสาทก็ถูกส่งต่อไปยังเซอร์วิลเลียม ฮาวเวิร์ดแห่งนาเวิร์ธพ่อของชาลส์ ฮาวเวิร์ด เอิร์ลแห่งคาร์ไลล์โดยในสมัยนี้ตัวปราสาทได้รับการขยายให้ใหญ่ขึ้นอย่างมาก ก่อนจะขายให้กับเซอร์แมทธิว เฟเธอร์สโตนฮอกแห่งนิวแคสเซิลอพอยไทน์ ต่อมาในปี 1771 ปราสาทก็ถูกขายให้กับตระกูลวอลเลส และในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 19 ชาวนาบริเวณนั้นได้ขุดพบกับโลงศพไม้ที่บรรจุกระดูกมนุษย์จำนวน 4 โลงอยู่ภายในบริเวณปราสาท สร้างความฮือฮาอยู่ช่วงหนึ่ง ภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ปราสาทถูกเช่าโดยโรงเรียนเตรียมอุดมแอลเลนเมาส์เพื่อใช้สำหรับการทัศนศึกษาของนักเรียน ก่อนจะถูกใช้เป็นที่ตั้งของค่ายเชลยศึกในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1961 จอห์น คลาร์กได้ซื้อปราสาทไปไว้ในครอบครอง และหลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏประวัติเพิ่มเติมของปราสาทแห่งนี้เลยนะครับ ปัจจุบันเป็นโบราณสถานที่เปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมได้อย่างอิสระ ซึ่งก็มักจะมีผู้คนมาลองของและเจอดีอยู่บ่อยครั้ง สำหรับตำนานของที่แห่งนี้นะครับได้เล่าไว้ว่า ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 บารอนเฟเธอร์สโตนฮอกได้จัดงานแต่งแบบคลุมถุงชนให้กับอาบิเกลเฟเธอร์สโตนฮอก ลูกสาวสุดสวยกับขุนนางฐานะทัดเทียมในเมืองใกล้เคียง ทั้งที่อาบิเกลมีใจให้กับชายหนุ่มจากตระกูลริดลีย์อยู่แล้ว ในวันแต่งงานตามธรรมเนียมพ่อของเจ้าสาวจะรออยู่ที่ปราสาท ในขณะที่บรรดาคู่บ่าวสาวและแขกคนอื่นๆ จะต้องออกไปล่าสัตว์ก่อน แล้วจึงกลับมาทำพิธีแต่งงานที่ปราสาท ซึ่งขณะที่อาบิเกล เจ้าบ่าวและแขกคนอื่นๆกำลังเดินทางกลับไปยังปราสาทเฟเธอร์สโตนที่ซึ่งใช้จัดพิธีแต่งงานนั้น เมื่อมาถึงบริเวณป่าทึบพิงคินคลูขบวนคู่บ่าวสาวก็ถูกจู่โจมจากหนุ่มริดลีย์และพรรคพวก โดยหวังจะชิงเจ้าสาวไปไว้ในครอบครอง การต่อสู้แย่งชิงของทั้งสองฝ่ายดุเดือดเลือดพล่านเป็นอย่างมาก เจ้าบ่าวและแขกที่มาร่วมงานต่างต่อสู้สุดแรงเกิดจนสิ้นชีวิตในสถานที่แห่งนั้น รวมถึงอาบิเกลด้วย เมื่อหนุ่มริดลีย์เห็นสาวผู้เป็นที่รักของตนจากไปแล้ว จึงปลิดชีวิตพรรคพวกและตนเองตามไป ทางด้านของบารอนผู้เป็นพ่อนะครับ เมื่อรอมานานสองนานขบวนเจ้าสาวแขกเหรื่อก็ไม่มาสักทีเลยเผลอหลับ ตกดึกสงัดบารอนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงฝีเท้าม้า และเสียงผู้คนพูดคุยดังตลบไปทั่วปราสาท แต่เมื่อลงไปดูแล้วกลับไม่พบสิ่งใดนอกจากความว่างเปล่า และกลิ่นอายวิญญาณที่ลอยมาตามสายลม หลังจากนั้นในทุกๆวันที่ 17 มกราคมของทุกปี วิญญาณคู่บ่าวสาวจะกลับมาวิวาห์ณปราสาทเฟเธอร์สโตนแห่งนี้ รวมกับแขกผู้มีเกียรติที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ในครั้งนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อีกตำนานหนึ่งของปราสาทเฟเธอร์สโตนคือตำนานเรเวนสโตนหรือ Devil Stone ที่เล่ากันว่าหลังจากเหตุการณ์วันวิวาห์ล่มในครั้งนั้น เหล่าก้อนหินบริเวณที่เกิดเหตุได้ซึมซับน้ำสีแดงจากร่างผู้คน และกลิ่นอายการสู้รบในครั้งนั้นไปไว้ในตัวพวกมัน ซึ่งเพิ่มความอาถรรพ์ให้กับบริเวณรอบปราสาทจนไม่อาจนำพาให้ความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นในบริเวณนั้นได้